อ่ะนักเรียนคะจากที่เมื่อวานนี้คุณครูให้นักเรียนกลับไปทำใบงานเรื่องสระโอะมีตัวสะกดนะคะ นักเรียนทำกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านออกเสียงตามใบงานเรื่องสระโอะมีตัวสะกดที่เราทำกันไปเมื่อวานนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนออกมาอ่านหน้าชั้นเรียนค่ะ
ตอนที่หนึ่งหยอโอกอยก ปอโอกอปกหอโอดอหด หอโอกอหก ทอโอดอทด ลม นก หก บน ชม
ตอนที่หนึ่ง คอโอดอคด ดอโอมอนม นอโอกอนก หอโอกอหก จอโอมอจม ปลดยารดน้ำ ขนไก่ นกบิน ฝนตก
ตอนที่หนึ่งกอโอนอกลจอโอนอจนตอโอนอต้น ลอโอนอลน หอโอนอผล ตอนที่สองบน ตบ ตก จมน้ำ นม
ดอโอ มอ ดม กอโอ มอ กลม ตอคอ โอดอ คด สอโอ มอ สม ทอโอ ดอ ทด ตอนที่สอง ผมตก ลบ จมน้ำ ดมยา รดน้ำ
ตอนที่หนึ่ง คอโอดอคด พอโอนอพล บอโอบอบลอโอบอลบ จอโอนอจน ตอนที่สอง บอโอทอบท มออะมะ ยอโอมอยม มะยม ดอโอมอดม ยออายา ดมยา จอโอมอจม นออำนำไม่โถน้ำ จมน้ำ จอโอมอจง
ตอนที่หนึ่ง คอ คอโอกอคก พอ พอโอนอพล พอ ผอโอมอผม ผอ คอโอบอคบ คอ คอโอดอคด ข้อที่สอง จอโองอจง ปอโอมอปม ปอโอกอปก อโอมออม ยออายา อมยา กอโอบอกบ นออำน้ำไม่โดน้ำ กบน้ำ
ตอนที่หนึ่ง คอโอดอคด กอ โอนอโค กน ตอโอ กอตน ตอโอ กอ ตก ทอโอ ดอทด ตอนที่สอง กอโอบอกบ อโอบออม จอโอ มอจบ บอโอบอ บ จอ บอโอ ทอบ จอโอ มอจง
ตอนที่หนึ่ง มอโอดอมก กอโอบอกบ กอโอดอกก ฝอโอนอฝง ตอโอบอตบ กบ กบน้ำ ฝนตก ตกแต่ง จบ
ตอนที่หนึ่ง ตอโอกอตก จอโอดอจด ตอโอบอตบ สอโอดอสด รอโอดอรด ตนเองจงทำ ลมพัด นมวัว ขนนก
ตอนที่หนึ่ง กอโองอกง กอโอมอกม กอโอกอกก กอโอบอกบ กอโองอกง ตอนที่สอง สิงหาคม ขนไก่ ขนนก บทที่หนึ่ง กันยายน
ข้อที่หนึ่ง หอโอดอ หอโอกอหก ปอโอกอปก ตอโอกอตก ทอโอดอทบ หอโอดอหด ข้อที่สอง ขนนก ฝนตก กบกระโดด ยกน้ำ ลง บันได ขอบคุณค่ะ
ตอนที่หนึ่ง มอโอดอมด รอโอดอรด สอโอมอสม ตอโอ ดอตด
หอโอดอหด ตอนที่สอง ขนไก่ ฝน บน จน กบ
ตอนที่หนึ่ง ดอโอกอตก ขอโอมอขม สอโอดอสด จอโอบอจด ตอโอกอตก ตอนที่สอง นอโอ นอนน นอโอกอนก ลอโอ มอลม นอโอ มอมด ฝอโอ นอฝน
ตอนที่หนึ่ง มอโอดอมด ดอโอมอดม ปอโอนอปน ยอโอดอยศ ฝอโอกอฝก นม ตอนที่สอง นมวัว ขนนก ตะขบ อมยิ้ม ลงรถ ตอนที่หนึ่ง จอโอดอจด ทอโอกอทก ปอโอกอปก ฝอโอมอฝม หอโอดอหด ตอนที่สอง อมยิ้ม ขนไก่ นมวัว กดน้ำ ยกของ ตอนที่หนึ่ง ยอโอมอยม สอโอกอสด กอโอบอกบ ตอโอบอตบ มอโอบอมบ ตอนที่สอง มอโอดอมด ดออำดำ มดดำ ดอโอกอนก คอโอกอโอ คออก มอโอ หอมก ลอโอบอลบ
ตอนที่หนึ่ง คอโอ ดอคด จอโอกอจก นอโอมอนม ตอโอนอตน รอโอบอลบ ขนไก่ กดน้ำ อมน้ำ จบ ต้น
ตอนที่หนึ่งมอโอดอมด นอโอมอนม นอโอกอนก รอโอมอรงมะเอร่ม หอโอกอหก ตอนที่สอง ฝนตก ตกน้ำ นกบิน รถชน ซ่อมรถ